ชัดต่งเอออืป็นตัวีขชัดต่งเออห้องกอลกตะเปล่าลูกขอนอนราบเ็บม,มองบลอแต่ชมบลอเ้อ อ,อื๋อมันสวยนัใช่ออชยจ่เหมันลื่นมันลื่นครับ ลวดเท่าปวแซ่จุ่มอะไรติดตัว

จรเน่าถ่ายมุมนอกมาเท่ชอบเราเลยจอดูนี่ถึงแม้ว่าจะเห็นเสียวแต่มันก็สวยโอ้ดูนแขอหนชชานอ Cơ sẽ. Cơ sẽ tai lái á chị ơi. Nó tai lái nó á chị nơ nè có mỗi chỗ này lấy lía tay lu lò lò có sống mỗi chỗ mẹ ạ giờ có chỉ phải เค้าๆเค้าช่วยหยิบ có อยู่เด้อจ๋าก็จะ nè ซื้อโทรหน่อยนะก็สิ Chị sai là mệt phải à cả nhà. Ô chùa rồng á, cả rồng cơ. mà nó mà cả rồng tiêu. ủa tuyển em một em một